จ๊ะเอ๋พี่น้อง <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง มามื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ได้หม่าล่าพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดเองครับผม บ่ได้ซื้อเลย อยากกินหยังก็มาเสียบย่างเลยพี่น้อง หม่าล่าพี่น้อง อาบน้ำจิ้มมาแล้วเด้อพี่น้องนี่ สิเป็นไก่ เป็นบรอกโคลีพี่น้อง บรอกโคลี บักเขือเทศก็มี เป็นเห็ดขาใหญ่ก็มีเด้อพี่น้อง เห็ดอิหยังนางรม นางรมอิหยังยักษ์บุ มีกระเจี๊ยบก็มี กระเจี๊ยบพี่น้อง กระเจี๊ยบพริกหยวก ครบเครื่องพี่น้อง มื้อนี้มาแซ่บๆ ลงไปครับผม บ่ต้องเว้าระยะห่างเลยพี่น้อง มากินเลย บรอกโคลีก่อน อันนี้เป็นเนื้อไก่พี่น้อง เนื้อไก่ อันนี้เป็นเห็ด มันสิคือกันนะ มันขาวๆ เห็ดขาใหญ่ สามชั้นเลยพี่น้อง เบคอน เบคอน เห็ดนะพี่น้องนี่ เห็ดขาใหญ่ กระเจี๊ยบพี่น้องครับ มะเขือเทศ กระเจี๊ยบพี่น้อง เดี๋ยวน้ำจิ้มมานะ น้ำจิ้ม ซอสหม่าล่าพี่น้อง จุกๆ เลย โอ้ พี่น้อง ซอสเผ็ดแฮงเลย บรอกโคลี เนื้อไก่ พริกหยวกพี่น้อง สะใจพี่น้อง ไปซื้อกินไม้ละ 10 บาท ไม้ทอดนี่ บ่อิ่ม เฮ็ดกินเอาเลยพี่น้อง คำปมๆ เลยพี่น้องมา โอ้ พี่น้อง ซอสหม่าล่าออกฤทธิ์แล้วพี่น้อง เผ็ด เห็ดครับ พริกหยวก เบคอน มะเขือเทศพี่น้อง ซอสหม่าล่านี่เผ็ดแฮง โอ้ ซอสเผ็ดอีหลีเด้อพี่น้อง บวกกับพริกหยวกเข้าไปอีกบัดนี้ สะใจพี่น้อง แซ่บ ของแท้ ของแท้พี่น้อง หยุดบ่ได้แล้ว ซอสหม่าล่า ผู้ใดว่าบ่เผ็ด เผ็ดแฮง มาพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามารับชมคลิป กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับนี่พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ